คนที่หนึ่ง
หวัดดีเข้าไปหวัดดี
ยายทรงโอนไว้ สัดส่วน หกสิบหกสิบ
สิบหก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 
สิบหกจะเอาสิบหกเหรอ
สี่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 
เอาสิบหกสิบหกสิบหกไปเลยเออ
อ่ะสิบหกอ่ะ
ออกมา
สัดส่วนเอาได้เลยค่ะว่าสิบหกสิบหกสิบหก เอาตามตามที่เราอยากได้เลย สวัสดีค่ะ สิมาในเพลงอย่างคะ
เต่างอยจ้ะ
เอา วังหนึ่งหันคือบอบอกเพลงนี่สิมาเพลงหยัง
ร้องได้หลายเพลงแหม
ว่าเอาเตาง่อย
เอางอ
จ้ะ
เอาเตาง่อยกับเตาง่อยเอาไหมเอาไหม
เบื่อ
อาเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เออ สั้นบ่หรือจังได
มาดแล้วมาดแล้ว
เออ
เต่างอย เต่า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 งอยสาเอาเต่าไงเหรอใครไอ้เต่าไงเหรอใครไอ้เต่าไงเหรอใครไอ้เต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอย
มายืนอยู่นี่ก่อนเนาะ
เออ
เออจบแล้ว
มั่นใจซ้ำได้
โอ้ยให้ดีๆนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตบมือค่ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยสร้างมาสร้างกล้ามั่นใจเนาะ
โกงมือของน้องอีก โอ้ย
เอาความมั่นใจมาแต่ใส เอาต่อไป
ละ
เป็น ผู้นี้กับบริเวณมาที่สองเด้
เออ
ผู้นี้ก็มาที่หนึ่งคือกัน
อืม
แล้วก็เขาแชมป์แล้วก็เป็นแชมป์ภาคอีสานผู้ได้นี่ก็ได้ อ้าวนางสาว เวลตาใส เชิญค่ะ
เออ
คือมางาม ไป ถ้ากล้าเปิดไฟสวัสดีค่ะ
เออ
สัมภาษณ์เนี่ย
จ้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแววตาใสค่ะ
ขอเบิ่งตาเนี่ยค่ะ
ถามเอง
จ้า
นี่คือแววตาใส
แววตาใสค่ะ
เออมา
เออมัน
มาเอานี่ให้มาเอาแว่นตาไว้มาแว่นตาไว้แล้ว
มาเอาแว่นตาเด้
มาแว่นตาไว้รีบเงี้ยวมาละ
อืม อืม อืม
เมื่อนี้ มั่นใจปานใดว่าสิเอาชนะทรงโอนไว้ได้ค่ะ
ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งอ่ะเราเรามั่นใจว่าเราที่หนึ่งนะคะ
ค่ะที่หนึ่ง ค่ะค่ะ
ที่หนึ่ง
ค่ะ
ตาใส
อันน้ำหนักเท่าไหร่ก็เนี่ย
สิบห้าสิบห้าค่ะ
สิบห้าสิบห้าสูตรปุ๋ยเท่านั้น
จ้า จ้า
สิบห้าสิบห้าเหรอเติมศูนย์ลงท้ายด้วยค่ะ
สิบห้าสิบห้าสูตรปุ๋ย
จ้า
ขยานเจ้าละขยานแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะเอาสิร้องเพลงหยังก่อน
ค่ะ โอ้ย อีหยังหู อันได้ฮักกับอ้ายให้ไหม
ไม่ได้ฮักกับไอ้อ่ะปริญญาใจโอเคตบมือ
จ้า จ้า ได้ฮักกับอ้าย เหนียนใจได้ ปริญญา ชีวิตสุขสาวบ้านนา งบการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนรอยโชคดีมีอ้ายเฝ้าคอยอย่ายืนให้โอกาสใจ
ตบมือ
เออ ค่ะ
จะฟ้าไปจะฟ้าไปสัมภาษณ์นะ
จ้า
ชุดนี้ได้มาแต่ไส
ฉัน
มันบ่เห็นผี
ยืมเพิ่นมาจ้ะ
บ่แม่นจะไปว่ายืมไหมชุดนี้ได้มาแต่ไส
วางเลย
เอ็มซื้อมาให้ไหม
มาแต่ญี่ปุ่น
มาแต่ญี่ปุ่นจ้ะ
โอ้ที่ไปเมื่อนั้นอุ๋งอิงเห็น
จ้าอุ่นอินอุ่นอิงดีตัวนิ่งๆเลยซื้อมาให้จ้า
อ่ะอุ๋งอิงเห็นอ่าอันนี้ของฝากจากน้องอุ๋งอิง
จ้า
ตาใสคือเก่าแท้จะขาเปลี่ยนอืม
อ่า อ่า <laughs> โอเคค่ะ
เลไว้เลไว้
เชิญค่ะ
เลไว้เลไว้
อ่าพ่อแม่พี่น้องก็ถ่าให้คะแนนเด้อค่ะเด้อกรรมการกรรมการถ่าให้คะแนนให้บ่ดีข่อยก็ย่านอยู่ข่อยย่านย่านนางสาวเขียวใบหมอน อ่ะชื่อเขียม ป้า เขียมจัด ป้าเรียบร้อยป่านนี้คือบ่ไปเป็นแม่บ้านอยู่บ้านพุ่นมาประกวดเป็นหยังร้องเพลง
ได้เงินรางวัลค่ะ
เพิ่นเป็น
ไม่รางวัลหลายปานใดเนี่ย
เพิ่นปวดเหี่ยวติ
ได้เงินสามพันบาทคุณค่ะ
โอ้รางวัลเพลงสามพันบาท สิมาในเพลงหยัง
คือบ่ออก
คนดีไปไปบ่ติเหี่ยว
อะคือไม่ออก
คือไม่ออก
สัดส่วน
คือ
เดี๋ยวถามถามสัดส่วนนะเท่าไหร่
ไม่ออก
สิบเอ็ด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 
สิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกศูนย์
โอ้ยอันนี้ให้ตัวเจน ให้ตัวเจนหลาย สูตรปุ๋ยอีกแล้ว นักร้องมือนี้มีแต่สูตรปุ๋ยทั้งนั้นเลย สัดส่วนล้วนแต่สูตรปุ๋ยทั้งนั้นเชิญรับฟังเพลงคิดไม่ออกค่ะ
ใหม่ไม่เก่าก็นะ
ทำไม
แข็ง
มันไปตั้งคุณก็ไปเห็นหัวมื่อเจ้าเร็ว
ผมตกอะไร
โอ้สามเทีย
มันคือว่าหลายดูแท้
สามเทียมันตะคิดสวด
คิ ดไม่ออก คิดไม่ออก
มาหากินง่ายโพด
คิดไม่ออก
คิดว่าสิชนะบ่มื้อนี้
ชนะจ้ะ
มีแต่คุยปล่อยอย่างนี้อ่ะต่อไปเชิญนักร้องทั้งสามคนเลยค่ะ แค่เบิดทั้งสามคน บ่มีรางวัลให้